เริ่มแล้วมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 ครั้งยิ่งใหญ่ พบกับหนังสือมากมายกว่า 1 ล้านเล่ม จาก 340 สำนักพิมพ์ รวมกว่า 930 บูธ พร้อมส่วนลดสูงสุด 80% ตั้งแต่ 12 ถึง 23 ตุลาคมนี้ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย ร่วมกับพันธมิตรจัดงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 Book Expo Thailand 2023 ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยได้รับเกียรติจากคุณแพทองธาร ชินวัตร ประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยนายสุวิทย์ รุ่งวัฒนไพบูลย์ นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย คณะกรรมการสมาคม ตลอดจนผู้บริหารระดับสูงจากสำนักพิมพ์ชั้นนำเข้าร่วม พลาดไม่ได้กับงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 28 Book Expo Thailand 2023 ในระหว่างวันที่ 12-23 ตุลาคมนี้ รวม 12 วัน ณ ฮ. 5-7 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
การจัดงานในวันนี้
ครับ ครับงานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ เดินทางมาถึงครั้งที่ 28 นะครับ เราจะจัดขึ้นเนี่ยวันที่ 12 ถึง 23 นะครับ คือเวลาปิดเปิดเนี่ยอาจจะงงๆกันนิดนึงนะครับ คือเอาจำง่ายๆคือจันทร์ถึงพฤหัสนะครับ ก็ 10 11 นะฮะไอ้10นี่ผมยังงงเองเลย วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ย 11 10 นะครับ แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็น 10 11 ครับ ครับ งานในปีนี้เนี่ยแนวความคิดแนวคอนเซปต์ของเราเนี่ยชื่อว่า Book Dream นะครับ Book Dream คือหนังสือในฝัน หนังสือในฝันเนี่ยจะช่วยเติมเต็ม ความฝันให้นักอ่านเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ครับ ในครั้งนี้เนี่ย ที่เราจัดเนี่ยมีจำนวนที่มานะครับ เกินความคาดหมายครับมีจำนวน 930 บูธ นะฮะมี 348 สำนักพิมพ์ทั้งหมดนะฮะที่มา มีหนังสือมากกว่า 1 ล้านเล่ม และเปิดตัวหนังสือนะในครั้งนี้เนี่ยมากกว่า 3,000 ปก เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยก็คือมีนิทรรศการเนื่องด้วยปีนี้เนี่ยมันเป็นปี ครบรอบ 50 ปี 14 ตุลานะครับ เราก็จัดนิทรรศการเนี่ยไว้ด้านนอก นิทรรศการเนี่ยชื่อว่า 50 ปี 14 ตุลา เจ้าฝันถึงโลกสีใดนะครับ คือ ในนิทรรศการเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องราว ผ่านตัวอักษรนะครับ ก็อาจมาเยี่ยมชมกันได้นะฮะ เพราะเรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็คือจะพูดถึงประเด็นเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงนะฮะครับ ก็ นั่นแหละครับก็คือ 50 ปี 14 ตุลาแล้วอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับทางครูแบทคอนเทสเนี่ยจะจัดการประกวดขึ้นการประกวดเนี่ยชื่อ Book Teller นะครับ Book Teller กิจกรรมนี้จะเป็นยังไงก็คือการประกวดเนี่ย จะให้ผู้นักอ่านเนี่ยมาทอล์กโชว์นะครับเหมือนกับเป็นป้ายยาหนังสือมาแนะนำหนังสือ หนังสือที่เขารักหนังสือที่เขาโปรดนะครับหนังสือที่เขาโปรดก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้แข่งขันเนี่ยครบรอบ10 คนละเขาก็จะมา แรปหนังสือมาป้ายยาหนังสือกันวันสุดท้ายในวันที่ 23 นะครับก็ขอเรียน เชิญทุกท่านนะครับมาชมความสนุกได้ในวันนั้นเวลาบ่าย 2นะครับของวันที่ 23 ครับ
การจัดงานในวันนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรยังไงได้บ้าง
การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายนะครับว่า เราให้นักอ่านเนี่ยอยากให้นักอ่านเนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยมากกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย 20% ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ย ที่มาในงานเนี่ย 1,300,000 คนนะแต่ปีนี้เราตั้งเป้าหมาย 20% 1,600,000 คนนะยอดขายในครั้งที่แล้วเนี่ย340 ล้านบาทแต่ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ 20% เหมือนเดิมก็คือ 400 ล้านนะครับ ครับแน่นอนละครับก็คือ การที่หนังสือเนี่ยมันเป็นรากฐาน ของประเทศนะครับ ก็เราคือ หนังสือเนี่ยอ่านจะได้ความรู้นะก่อให้เกิดความรู้หนังสือจะก่อให้เกิดความคิดนะครับ แล้วก็ความคิดต่างๆหนังสือเนี่ยจะช่วยพัฒนาให้คนมีคุณภาพคนมีคุณภาพก็จะสร้างประเทศให้มีคุณภาพครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากงานหน่อยค่ะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับนักอ่านทุกท่านเลย ที่รักการอ่านเรามาต้องมาช่วยกันนะครับกระตุ้นการอ่านให้เกิดในสังคมไทยให้ยั่งยืนนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่านะครับปี เราก็ทราบอยู่นะฮะการอ่านเนี่ยคืออ่านหนังสือเล่มเนี่ย จากสมัยเดิมเนี่ยที่เราเคยอ่านเป็นเล่มเนี่ย เราก็มาอ่านเป็นมือถือแทนมาเป็นอะไรแทนนะครับและอยากให้ทุกท่านเนี่ยกลับมาอ่านหนังสือเป็นเล่ม ต่อ ไปในอนาคตครับเหมือนกับเรายังคงอยู่หนังสือเล่มไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ